สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่แบมและ
น้องบาวค่ะ
วันนี้พี่แบมและน้องบาวจะพามากิน ตะลิงปิง มะเฟือง มะม่วงหาวมะนาวโหแล้วก็กระท้อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันเลยนะคะ มาลุยกินกันเลยค่ะ และหนูก็จะมากิน มะเฟืองเลยนะทุกคน จิ้ม พริกเกลือเลยนะ อยากรู้ว่ามันจะเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเรามากินดูกันเลย เอะ เอ้ยเปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยอ่ะทุกคน
อืม
เปรี้ยว
ว่าเปรี้ยวทำไมล่ะ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เออ
เออ
เออ แล้วก็มากินตะลิงปิงเลยนะทุกคน อยากรู้ว่ามันจะเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว จิ้มพริกเกลือ เออ เปรี้ยว แอะ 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 อร่อยมากเลยทุกคน <coughs> แล้วเราก็จะมากินกระท้อนกันเลยนะทุกคน ฝาด ให้ชิมคำเดียวรู้เรื่องเลยทุกคน ฝาดทั้งเปรี้ยว
แต่ว่าอันนี้อร่อย
ชอบสองอันนี้ก็มันอร่อยอ่ะ
ขมขมดี
ต่อไปก็คือ
มะม่วงหาวมะนาวโห
มะนาวโห เรามากินกันเลยนะทุกคนจิ้มพริกเกลือ
ใช่
ไม่ต้องเยอะมากนะเดี๋ยวมันเผ็ด โอ้มากินเลยนะอ้าม อืมอร่อยมาก อย่าเปรี้ยว เดี๋ยวตรงนั้นเลย
อืมอร่อย
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะทุกคน